โอเคครับ ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPNK แห่อินโทนมา เพื่อความอินนะครับ ให้เหมือนกับแบร์ฮัก <laughs> ก็คือก่อนหน้านี้ประมาณ หกถึงเจ็ด วันน่ะวันวะน่าจะ สี่ ห้า วัน หก วันเนี่ยแหละประมาณเนี้ยเออ sunbeary นะครับเขาได้ลง story หรือว่าโพสต์ลง ไอ จี นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะ ว่ามันมีเยลลี่ออกใหม่เว้ย <coughs> แล้วผมไม่รู้ผมแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจว่าแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า แฟนพันธุ์แท้ของ sunbeary หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เออนั่นแหละผมก็คิดว่านะถ้าลงเซลงเซเว่นผมต้องหาซื้อรีวิวมาให้ได้ทุยพูดอะไร เอาใหม่ใหม่ ต้องหามาหาซื้อมารีวิวให้ได้ เออ นั่นแหละ ผมก็เลยไปดูหลายเซเว่นมาก ซึ่งมันก็ไม่มีเหมือนมันหมดหมดใช่ไหม วันนี้ปรากฏว่าผมเข้าไปที่เซเว่นที่ผมใกล้ๆที่ผมทำงานอยู่อะก็เดินมาถามว่าพี่พี่มีเซมีมีเซเว่นอะไรพูดอะไร มีเยลลี่sunsu เข้ามาหรือยังอะไรเงี้ยครับพี่ก็บอกเดินไปดูช่องนู้นนะนู่นนู่นไปไปผมก็เดินเฮ้ยมีเว้ยพอมันมีจังหวะว่ามันมีอ่ะ แล้วผมอ่ะผมมันมันตื้นตันอ่ะจู่ๆตื้นตันไม่รู้เป็นอะไรนะคงจะอินกับพวกของกินของ sunbeary หรือแบร์ฮักอะไรเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องดูดูคลิปของแบร์ฮักอ่ะก่อนนอนทุกวัน เออ ใครเป็นหรือเปล่านะผมในผมผมหนึ่งโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเยลลี่หรือเปล่าเยลลี่นะน่าจะเยลลี่แหละเยลลี่sunsu นะฮะของ sunsu ผมซื้อมาสองสีด้วยกันนะฮะอ่า ผมไม่แน่ใจว่ารสแต่ละรสอะแต่ละรสอะมันแตกต่างกันยังไง ก็เลยจะอ่ะไม่ต้องสงสัยนะซองนี้ฉีกนะคือให้แม่ให้แม่ไป เดินมาถึงเลยไม่ให้แม่ลองชิมดูดูข้างด้วยนะ ว่าฉีกบีบดูด อ่ะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาต้องดูดแบบ <laughs> ไม่ต้องสงสัยเยอะ เราจะมาลองดูกัน โอเค อ่าที่สำคัญศูนย์แคลด้วยนะครับศูนย์แคลกินแล้วไม่อ้วน ผมจะกินให้หมดเนี่ยนี่แหละ เดี๋ยวเอาไปกินยั่วคนในไลฟ์ด้วยดีกว่า <laughs> โอเค อ่าฉีกได้แล้ว อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมอ๋อ เราต้องหันหน้าออก หันหน้า product ออกนะฮะ อ่า อืม อืม อืมปากพับไว้เลย <laughs> อืม เอาอย่างคล้ายๆปีโป้เลยอะแต่มันเป็นแบบปีโป้ที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วอีกระดับหนึ่งอะใช้ได้ใช้ได้เอออร่อยจริง เนี่ยเรามาขอดูรายละเอียดให้มันแน่ชัดจริงๆนะ ขนมวุ้น ดาอ่า คาราจี คาราจีแนน สำเร็จรูปกินองุ่นช่างมันเถอะ เราอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะฮะ อ่ะ เรามากินชิ้นที่สองกันเลย อ้าวทำไมเหลือแต่องุ่นน่ะ เอาให้แม่ไปหมดละ นี่นี่นี่อันนี้เป็นสตอรี่ สตอรี่ สตรอเบอรี่นะฮะ โอเค ตัวนี้เรากินไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกินยั่วในคนในไลฟ์ต่อ อ่า เหมือนเดิมเลยนะฮะ ฉีกนะครับ ฉีก ฉีก ผมก็ไม่เชิงว่าผมแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เชิงว่าแฟนพันธุ์แท้เท่าไหร่หรอก แต่ต้องดูคลิปเขาก่อนนอนทุกครั้ง อืม ลองเสียง ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมเคี้ยวข้างนี้ ข้างนี้ไปเปลี่ยน ก็คือไปเปลี่ยนเหล็กทั้งปาก เอ๊ะ ไม่ใช่เปลี่ยนเหล็ก เหล็กทั้งปาก เปลี่ยนยางมา แล้วแบบ เออ เขาก็ใส่อะไร แต่ไม่รู้ทำไมข้างนี้มันปวดเป็นพิเศษนะ ไม่แน่ใจ โอเค หมดไปด้วยกันแล้ว สองชิ้นนะฮะ อืม มันเป็น ถ้าผม จากที่ผมฟังมานะ ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเยอะ มันเป็นเยลลี่บุ เออ เยลลี่ แล้วก็บุ บุหรือบุวะ มันคืออะไรวะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้นะ บุ เออ นะ บุมั้ง ช่างมันเถอะ นั่นแหละ ศูนย์แคลนะคุณ ศูนย์แคลนะครับทุกคน ศูนย์แคล ศูนย์แคล ผมไปหาดูรีวิวแล้วไม่มีคนรีวิวสักที ผมรีวิวแม่งเองเลยดีกว่า อืม โอเค แกะได้ละ ต้องหันหน้า product ออกนะฮะ เอ๊ะ มันมีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นมัน เอ๊ะ ยังไงวะ หลอนดูคนเดียวปะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะหลอนหรือเปล่านะ ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปกินนะ คนที่กินแล้วลืม อย่าลืมคอมเมนต์ลงมานะ ว่ามันมีกลิ่นหรืออะไรหรือเปล่า โอเค ตัวนี้เป็น ไม่รู้หน้าตาเหมือนแอปเปิล น่าจะแอปเปิลมั้ง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราฉีกเลยนะ ไม่ความทำเพลง ฉีกเลย ฉีกเลย แล้วก็ อืม อืม มันตื้นตันอ่ะ มันแบบ ไม่รู้ทำไมเราอินขนาดเนี้ย อร่อยอ่ะ อืม เป็นเยลลี่สไตล์ญี่ปุ่นศูนย์แคลนะ ผมเห็นเนี่ย อ่า ลืมบอก หนึ่งซองอย่างนี้นะครับ ยี่สิบห้าบาท มีด้วยกันหกชิ้น โอเค อันนี้เป็นมะม่วง ถ้ามี มีกลิ่นเหรอวะ <laughs> โอเค โอเค มา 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 มีหันหน้า product ออกนะฮะ แล้วเราก็ อือหือ อือหือ ไม่ต้องกลัวอ้วนอ่ะ มันศูนย์แคล หืม สุดยอด มันมันอินอย่างเงี้ย ยอดมากๆเลย ขอขออีกชิ้นแล้วกัน ผมจะกินหมดแน่ แต่ผมจะไปกินต่อในไลฟ์ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบมีคนที่แบบอยากกินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ โอเค ใกล้ได้ได้เวลาไลฟ์ทุยใกล้ได้เวลาไลฟ์แล้ว โอเคมา อีกชิ้นหนึ่งนะ เยลลี่sunsu สไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแหละ <laughs> สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ อ่า ศูนย์แคลกินแล้วไม่อ้วนฮะ กินเข้าไป อื้อหือ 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 เราจะปากพับเหมือนsunbeary ไหมเนี่ย อืม อืม อร่อยนะ สุดยอด สุดยอด ใช้ได้ ใช้ได้ อิน อินดี เห็นคนลง story กันเยอะไง ก็เลยแบบ เออ ลองไปหาซื้อมากินดู โอเค คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ใช่ป่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ สไตล์ช่องเราก็คือ โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับการรีวิววุ้นsunsu วุ้นบ้าอะไร เยลลี่ เยลลี่sunsu นะฮะ ไปหาซื้อได้ตามเซเว่นนะ หนึ่งซองยี่สิบห้าบาท ใช่ มีเจ็ด มีเจ็ดบ้าอะไร หกชิ้นใน ในซองนะฮะ เรียบร้อย อย่างเงี้ยเขาจะจ้างไหม ใครจะจ้างรีวิวไหม <laughs> ได้ไหมเนี่ย พูดยังติดติดขัดขัดเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็อย่างเงี้ยแหละ โอเค ก็อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะครับ เยลลี่sunsu เยลลี่บุ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะครับ เยลลี่sunsu ในเซเว่นอีเลฟเว่นของทุกสาขานะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือสาขาไหนจะเหลือหรือเปล่านะ สาขาที่อยู่ใกล้คุณจะเหลือหรือเปล่า อ่า โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ไม่ว่างานเลี้ยงจะสนุกแค่ไหน สุดท้ายย่อมมีวันเลิกลานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
โอเค